สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 23 มกราคม คุณได้ 8 คทากลับหัวนะคะ เขาได้ 8 เหรียญกลับหัว วันนี้ต้องระวังเรื่องของการสื่อสารนะคะ ชาวสิงห์จะทำงานหรือว่าจะพูดคุยกับแฟนนะคะ ต้องระมัดระวังนะ อาจจะมีอะไรที่ทำให้เขาเข้าใจเราผิดได้แฟนคุณได้8เหรียญกลับหัวเรื่องการงานการเงินอาจจะมีปัญหานะคะ ให้ต้องแก้ไข แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่าไม่มีเวลาก็เลยเกิดความไม่สม่ำเสมอเกิดขึ้นนะคะ อาจจะห่างกันหน่อย มีพลังงาน passion แล้วก็ improving health วันนี้นะคะต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยทั้งคุณแล้วก็แฟนนะ passion อย่างไรก็ตาม คุณสองคนยังมีความรักนะคะ ที่มี passion เหมือนเดิมมันอาจจะแค่เป็นวันนี้ค่ะที่ไม่มีเวลาให้กันนะคะ คนโสดสนิทนะคะ ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะคนที่เข้ามายังไม่มีเวลาให้คุณหรือไม่ก็ยังไม่มีความสม่ำเสมอที่มากพอค่ะ